สุดยอดจอ gaming มาอีกแล้ว ยี่สิบเจ็ด นิ้วแบบโค้งในราคาที่คุณหาซื้อได้ สี่พัน ปลายๆเท่านั้นเอง นี่คือ Gigabyte GS ยี่สิบเจ็ด FC Gaming Monitor หน้าจอเล่นเกมตัวใหม่จาก Gigabyte ครับสำหรับเจ้าตัวนี้มาพร้อมขนาดในขนาดที่ใหญ่โตโออามาก ยี่สิบเจ็ด นิ้วครับ มาพร้อมกับความละเอียดนะครับ อยู่ที่ในระดับ Full เอช ดี แต่เขามาในรูปแบบโค้งๆ curve ๆนะครับและราคาดีมากๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox แล้วเราจะมารีวิวไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันประกอบเสร็จแล้วนี่เลยครับ Gigabyte GS ยี่สิบเจ็ด FC ขนาดอย่างที่ผมบอกเลย ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ วัดตามแนวทะแยงนะครับ ดังนั้นเรื่องของขนาดของจอตัวนี้ใหญ่เต็มตาเต็มอารมณ์แน่นอน นี่คือจุดดีของเขาเลยคือขนาดนะครับ มาพร้อมกับความโค้ง เดี๋ยวให้ดูจากด้านข้างกัน ความโค้งคือ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ โค้งกำลังดีเข้ารับกับสายตา ในเรื่องของดีไซน์นะครับ ตัวจอเองก็จะมาในดีไซน์แบบเรียกว่าไร้กรอบนะครับ ก็จะมีขอบดำๆอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็คือตัวจอที่เพิ่งประกอบออกจากกล่องกันจริงๆนะครับ หน้าตาที่ถ้าคุณซื้อนะคุณจะได้ไปก็แบบนี้เลย ก็จะมีพวกฟิล์มต่างๆ หุ้มมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบด้านบนขอบด้านซ้ายขอบด้านขวา หรือแถบด้านล่างที่เป็นที่อยู่ของ controller นะครับมีพวก Energy Saving ต่างๆมาแบบนี้นะครับ สำหรับตัวจอเองในเรื่องของความละเอียดนะครับ เขามาพร้อมความละเอียดระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลครับ เป็นจอในรูปแบบ Panel วี เอ นะครับ ขอบเขตสีอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ตาม Standard sRGB นะครับ รองรับ Freesync Premium นะครับ และรองรับตัว Adaptive-Sync อีกด้วย เดี๋ยวลองมาแกะด้านข้างดูกันดีกว่า เรียวๆเลย แบบนี้จะได้เห็นตัวจอในรูปแบบเต็มๆในรูปแบบจริงๆกันโดยที่ไม่มีตัวขอบพลาสติกอะไรต่างๆมาระเกะระกะแบบนี้นะฮะ ลอกฟิล์มด้านข้างออกมา โหเหนียวใช้ได้เลย ตัวฟิล์มตัวฟิล์มนี่ฮะ <laughs> เปิดซิงเลยทีเดียวเชียวอึ๊บอื้อหือเหนียวใช้ได้นะครับสำหรับตัวฟิล์มก็จะเป็นการป้องกันนะครับริ้วรอยต่างๆตอนที่ขนส่งมานั่นเองก็จะหุ้มมาเพื่อให้เราได้ใช้ของใหม่ของดีที่สุดนะครับ เหมือนออกมาจากโรงงานอย่างไงอย่างนั้นเลยนะฮะ ตัวจอเองนะครับ ราคาของตัวจอเนี่ย ราคากลางจะอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆ แต่เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ในราคา สี่พัน ปลายๆนะครับ ประมาณสัก สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ก็มีให้เห็นกัน นี่ฮะ ตัวจอตอนลอกฟิล์มออกมาแล้ว ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งซ้ายทั้งขวาวับเป็นไงฮะ ถูกตาต้องใจเพื่อนๆกันไหมฮะ panel ของตัวจอเองก็จะเป็น panel แบบด้าน โดยตัวจอครับ ก็จะสามารถปรับก้ม ปรับเงยได้ประมาณหนึ่งแบบนี้ ขาตั้งเขาก็จะไม่ได้ใหญ่ได้โตอะไรมากมายนักนะครับ ก็จะเป็นขาตั้งในลักษณะคล้ายๆกับแผ่นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีตัวนี้ครับเป็น gaming นะครับ เป็นซีรีส์ gaming ที่เขาระบุมาไว้ด้านล่างแบบนี้ ตัวขาตั้งนี่ดีไซน์มาได้กลางๆค่อนข้างสวยนะครับ แต่ก็ยังไม่สุดซะทีเดียวนะครับ ด้านล่างของตัวขอบจอนะครับ ก็จะมีตัว Gigabyte Screen เอาไว้อยู่ และเป็นขอบเงาทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวจอประกันให้ สาม ปีนะครับ แล้วก็จะรับเคลมจุดที่ ห้า นะอันนี้ต้องทราบกันไว้นะครับ บริเวณด้านหลังของตัวจออันนี้ผมว่าดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับ ตรงนี้ยิงเลเซอร์ไว้เป็น Gigabyte แล้วก็จะมีแถบลวดลายต่างๆ ยิงเลเซอร์เอาไว้เล็กน้อยมุมซ้ายบ้างมุมขวาบ้างเสริมความสวยของตัวจอนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ตัวแปลงไฟอะแดปเตอร์จะอยู่ด้านในหมดเลยนะ ตัวฐานของตัวจอเองก็จะมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ปรับอย่างอื่นไม่ได้เลยหมุนจอบิดซ้ายบิดขวาไม่ได้เลยแค่ก้มและเงยเท่านั้น แต่จุดดีของขาตัวนี้ครับก็คือมีตัวพลาสติกครอบตรงนี้มาให้สำหรับที่จะ manage สายแบบนี้เลย ดูสวยดีนะครับ เก็บสายได้แบบนวลเนียนตาดีทีเดียวเชียว พอร์ตเชื่อมต่อมาตามมาตรฐานครับ ก็คือมี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ตนะครับ และ Display Port อีก หนึ่ง พอร์ตด้วยกันอยู่ด้านล่างตรงนี้ และมีอีกหนึ่งพอร์ตก็คือตัว Audio นะครับ เป็นแจ็คสำหรับหูฟังนะครับ การเสียบใช้งานตัวอะแดปเตอร์ก็จะเป็นแบบหัวเชื่อมต่อแบบนี้เลยนะครับ เป็นปลั๊กมาไม่มีตัวแปลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น จี เอส สอง เจ็ด เอฟ ซี ระบุมาไว้เป็น Label เป็นตัว Serial Number ต่างๆ ตัวนี้เป็นตัวยึดนะครับ Arm Stand นะครับ เป็น Versa หนึ่งร้อย สามารถยึดกับตัวขาหนีบจอกับโต๊ะได้สบายๆเลยนะครับ ภาพรวมถือว่าเออ หน้าตาใช้ได้ สเปคก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับมีอัตราการตอบสนองของจอนะครับ หรือตัว refresh rate อยู่ที่ หนึ่ง millisec เอ็ม พี อาร์ ที นั่นเองนะครับ ภาพรวมถือว่าน่าสนใจทีเดียวสำหรับตัวจอตัวนี้ แต่ถ้าถามผมว่ามันจะเหมาะกับใครสำหรับจอตัวนี้เนี่ย จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสไตล์แบบ gaming นะ ตามชื่อที่เขาบอกมาเลย เอาไปเล่นเกมนะครับ ในรูปแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เพราะจอตัวนี้รองรับได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองเกมพวก Counter Strike นะครับ ซี เอส สอง แบบนี้เล่นได้ลื่นๆ Valorant เกม Shooting ต่างๆ ได้หมดในราคาที่ไม่สูงและจอนั้นค่อนข้างที่จะใหญ่เต็มตาด้วยนะครับ ส่วนถ้าเอาไปตัดต่อวิดีโอเอาไปทำงานในระดับเริ่มต้นถึงกลางอันนี้ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเข้มข้นมากขึ้นอาจจะไม่เหมาะซะทีเดียว เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของตัวความคมชัดของตัวจอนะครับที่มาในรูปแบบ Expand ขยายออกมานิดนึง ปกติแล้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบห้า นิ้วจะเหมาะกับจอแบบ Full เอช ดี เนาะ ถ้าเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วจะเหมาะกับจอ ทู เค นะครับ ถ้าเนี่ยมัน Full เอช ดี ในขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยมันอาจจะไม่คมสักเท่าไหร่ในเรื่องของภาพนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของความโค้งนะครับ ไม่ได้เหมาะกับการทำงานสักเท่าไหร่ เนื่องจากสเกลในการทำงานมันอาจจะเพี้ยนได้ มันไม่ใช่จอแบนจอแฟลตนั่นเองทำให้เรื่องของพวกการทำภาพต่างๆ distort ต่างๆ ขอบมุมต่างๆ อาจจะเพี้ยนได้นะครับ แนะนำถ้าทำงานเป็นจอแฟลตกันดีกว่า แต่ตัวนี้เหมาะสำหรับเล่นเกมมากๆ และที่สำคัญราคาดีด้วย ถ้าจะให้เหมาะสมก็การ์ดจอสัก อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ขึ้นไปได้หมดเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเกมดูกันจริงๆดีกว่าว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันต่อครับ เรามาดูการปรับตั้งค่า โอ เอส ดี ในตัวจอกันครับ ถ้าเป็นปุ่มจอยสติ๊กกดตรงกลางปุ๊บ เขาจะมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน สี่ หัวข้อเนาะ เป็น Crosshair ครับ เป้าเล็ง Game Assist Power Off และ Setting นะครับ เรามาดูหัวข้อ Setting กัน ภาพรวมของตัวจอครับ ด้านบนก็จะเป็น Resolution เนาะ ความละเอียด Black Equalizer Aim Stabilizer Overdrive Refresh Rate FreeSync Premium นะครับ นี่ก็จะเป็นค่าที่เขาแสดงโชว์กันนะครับ ว่าตอนนี้เราปรับอะไรกันอยู่บ้าง พอเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเจอกับโหมดแรกเลยก็คือโหมด Gaming ที่สามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้นะครับ แบบนี้ฮะ FreeSync Overdrive Display Super Resolution Black Equalizer Aim Stabilizer ถัดมาเป็นโหมด Picture นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความสว่าง Contrast Color Sharpness Gamma Color Temp Low Blue Light นะครับ ดี ซี อาร์ แล้วก็เป็นโหมด Reset พร้อมกับเป็น Preset ต่างๆ มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gaming Mode Movie Reader เอส อาร์ จี บี สำหรับทำงาน Custom และ Eco นะครับ ถัดมาเป็นโหมด Display นะฮะ ที่จะโชว์ในเรื่องของ Input นะครับ อาร์ จี บี Range นะครับ Overscan นะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าภาพรวมเช่น Audio โอ เอส ดี Setting นะครับ Quick Switch นะครับ แล้วก็ Other Setting นั่นเอง มีภาษานะครับ แต่เสียดายไม่มีภาษาไทยเนาะ แล้วก็รีเซ็ตการตั้งค่านะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัวปุ่มจอยสติ๊กนี่เองที่เขาจะมีเป้าเล็งมาให้นะครับ มีเป้าเล็งแบบนี้มาให้ให้สามารถเลือกใช้ได้เลย อย่างเกมที่เราเล่นจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ พวกปืน สี่หก เอ ดับเบิลยู พี ต่างๆ เนี่ย มันก็จะไม่มีเป้าตรงกลางใช่ไหม ถ้าเรากดแบบนี้ปุ๊บ เราได้เป้าเล็งขี้โกงแบบนี้มาเลยนะครับ นี่คือตัว crosshair ที่เขามีมาให้ ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ รวมถึงนะครับ จะมีในฝั่งของ Game Assist นะฮะ เช่นเป็นตัวจับเวลา เป็นตัว refresh rate ต่างๆ display arrangement นะครับ ก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าได้ถือว่าละเอียดทีเดียว อ่ะ นี่คือการปรับตั้งค่า on screen display เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันต่อเลยครับ กับ ซี เอส สอง ครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน ซี เอส สอง นะครับ Counter Strike ภาค สอง นั่นเอง ตัวจอก็ให้ภาพที่ต้องบอกได้เลยว่าเต็มตามากๆนะครับ แต่แอบเสียดายนิดนึง ไม่มีลำโพงมาให้ ตอนนี้ผมก็เปิดลำโพงแยกมานั่นเองนะฮะ เคาะเคาะ เอ้ยสองคิวไปแล้ว เป็นไงล่ะ เต็มตาไหมเพื่อน <laughs> ก็ถือว่าใหญ่เต็มตาเต็มอารมณ์ดีนะครับสำหรับตัวจอนะฮะใช้ได้เลย ถือว่าฟินในระดับหนึ่งเลยฮะสำหรับการเล่นเกม นี่ไง headshot ด้วยอ้าวยิง bot นี่มา <laughs> นะฮะก็ ถือว่าเล่นได้แบบเพลินเลยนะครับ นี่คือ ซี เอส สอง อ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร เฮ้ย ถึงตอนนี้แล้วชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับเจ้า Gigabyte จี เอส สองเจ็ด เอฟ ซี ตัวนี้จอ gaming ยี่สิบเจ็ด นิ้วโค้งๆ ราคาน่ารัก สี่พัน ปลายๆ ก็หาซื้อได้แล้วใช่ไหมล่ะครับสำหรับจอตัวนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่าภาพมันสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะความโค้งที่ให้มาเหมาะมากสำหรับเกมพวก shooting ไวๆแบบนี้ครับและขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ถึงแม้มันจะดูใหญ่ไปสักหน่อยสำหรับ standard มาตรฐานที่เหล่า pro player เขาใช้กันเพราะปกติเขาใช้กันประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วใช่ไหมแต่สำหรับเราเราเหล่าเกมเมอร์เล่นกันแบบ casual หรือแม้แต่จะเล่นเอา rank ผมว่าก็ตอบรับตอบโจทย์ได้ดีพอสมควรทีเดียวนะครับเทียบกับราคาถือว่าคุ้มค่าพร้อมกันนั้นเนี่ยการเชื่อมต่อแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ที่เขาให้มานั้นเสียบกับตัวจอตรงๆผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ run ได้เลยอันนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับเล่นเกมก็ฟินนะฮะดูหนังก็บันเทิงเพราะจอมันใหญ่อะเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับจอตัวนี้ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของการปรับตัวจออยู่บ้างนะครับเพราะว่าขาตั้งที่เขาให้มามาในรูปแบบที่มันเป็น basic เนาะจะบิดจอจะหมุนจออะไรต่างๆมันไม่ได้เลยได้แค่ก้มกับเงยเท่านั้นเองแต่ก็ถ้าเทียบกับราคานะฮะก็ถือว่าโอเคแหละพอหยวนหยวนไปได้นะพอร์ตเชื่อมต่อเองก็มีมาให้ค่อนข้างครบนะครับไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ถึง สอง พอร์ต Display Port อีก หนึ่ง พอร์ต โอ เอส ดี On Screen Display ก็ปรับได้ง่ายมีฟังก์ชันอย่าง Black Equalizer ก็ช่วยในการเล่นเกมได้มีฟังก์ชันอย่างเป้าเล็งด้วยรวมถึงมีฟังก์ชันอย่างการถนอมสายตาที่มากันให้แบบครบๆไม่ว่าจะเป็นตัว Flicker ไม่ว่าจะเป็นตัว Blue Light ก็มีมาให้ครบถ้วนเลยทั้งเล่นเกมทั้ง ดูหนังฟังเพลง เอาไปอ่านหนังสือต่างๆ ตัวนี้ถือว่าได้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามท่านเน้นไปทำงานอย่างพวกทำภาพตัดต่อแบบนี้แนะนำมาให้ใช้จอที่เป็นแฟลตดีกว่านะครับ แต่ถ้าเอาไปเล่นเกมตัวนี้เหมาะมากๆเลย ราคาแค่นี้ได้ขนาดนี้ถือว่าแจ๋วครับสำหรับเจ้า Gigabyte จี เอส สองเจ็ด เอฟ ซี ตัวนี้ใครที่อยากจะโดนก็ไปจัดหากันได้เลยนะครับ มีลิงก์ร้านแปะไว้ให้ใต้ description นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Gigabyte ด้วยที่เอื้อเฟื้อจอเกมในราคาคุ้มค่ามาให้ ADBIG ได้ลองเล่นส่วนตัวชอบนะครับ เทียบกับราคาโคตรคุ้มเลยครับสำหรับจอตัวนี้ครับ วันนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ